สวัสดีครับพี่หมีจากช่องหมีอ้วนดูดวงนะครับทำนายดวงตามกลุ่มธาตุและกลุ่มดาวราศีวันนี้จะพูดถึงชาวธาตุดินครับราศีพฤษภราศีกันและก็ชาวราศีมังกรความสัมพันธ์และความรักครั้งนี้เองแล้วเนี่ยจะเป็นรักที่มั่นคงสำหรับคุณไหมนะครับสำหรับชาวธาตุดินหรือว่ารักครั้งนี้ยังจะคงจะต้องพิสูจน์กันอีกนะครับหรือว่ารอการพิสูจน์กันอีกว่าเป็นความรักที่ดีสำหรับคุณหรือเปล่าเรามาดูคำทำนายและพลังงานที่อยากจะสื่อสารกับคุณกันได้เลยครับผมจะเปิดทั้งหมด3ใบนะครับในหัวข้อนี้มาดูคำทำนายกับเรื่องของความรักนะครับกับชาวธาตุดินนะครับพฤษภกันมังกรว่าความรักและความสัมพันธ์ของคุณกับคนคนนี้เองแล้วเนี่ยเป็นรักที่มั่นคงไหมนะครับหรือว่าจะต้องพิสูจน์อะไรกันอีกสำหรับความสัมพันธ์มาดูคำทำนายครับลำดับแรกนะครับผมบอกเลยว่าสำหรับรักกับคนคนนี้เองหรือว่าความสัมพันธ์กับคนนี้เองเนี่ยเป็นความรักที่ดีสำหรับคุณมากๆโดยเฉพาะชาวราศีพฤษภนะครับช่วงนี้เองเนี่ยเป็นช่วงที่ทวินหาความรักทวินหาคนคุยทวินหาอยากมีอยากเจออยากได้อยากจริงจังอยากอยู่แบบถาวรอยากอยู่แบบจริงๆจังๆกับเรื่องของความรักอยากมีความรักจริงๆจังผมก็ต้องตอบเลยว่าสำหรับชาวราศีพฤษภราศีกันและชาวราศีมังกรคุณจะเจอคนที่ถูกใจเจอคนที่เหมาะสมครับถ้าถามว่าความรักที่มีอยู่นะครับเป็นรักที่มั่นคงแล้วหรือยังผมตอบเลยว่ามั่นคงสำหรับใจมั่นคงสำหรับณเวลานี้แต่ไม่มั่นคงสำหรับรักระยะยาวนะครับเพราะมันมีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในกรณีเดียวกันเขาคนนี้ดูเป็นคนที่มีความสุขกับชีวิตมากๆนะครับใช้ชีวิตอย่างเรื่อยเปื่อยใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในทุกๆวันคุณเองเลยมองไม่เห็นอนาคตสำหรับเรื่องของความรักอย่างชัดเจนนะครับเพราะท้ายที่สุดแล้วณปัจจุบันนี้ถือว่าเป็นรักมั่นคงสำหรับคุณก็จริงแต่อนาคตไม่มั่นคงอย่างถาวรนะครับลำดับรองถัดมานะครับเห็นได้ชัดเลยว่าคนคนนี้เองเนี่ยเป็นคนที่มองถึงการไกลแต่มองถึงการไกลแต่เรื่องของตัวเองนะครับเลยทำให้ตัวคุณเองไขว้เขวกับเรื่องของความรู้สึกมากๆตัวคุณเองเลยนิยามเขาณเวลานี้เองเนี่ยว่ารอการพิสูจน์ไปก่อนดูดูใจกันไปก่อนคุยคุยกันไปก่อนดูดูความรู้สึกและความสัมพันธ์ไปก่อนอย่าเพิ่งจริงจังมากอย่าเพิ่งคิดเยอะกับคนคนนี้อย่าเพิ่งวางแผนชีวิตคู่กับเขานะครับหรือว่าอย่าเพิ่งวางแผนสำหรับความสัมพันธ์ระยะยาวเพราะยังไม่มั่นคงสำหรับคนคนนี้นะครับเขาคิดแต่เรื่องของตัวเองนะครับเขาคิดแต่เรื่องของสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นกับตัวเขาเขาไม่มองถึงอนาคตร่วมกันกับเราลำดับท้ายที่สุดเองเนี่ยมันคือเรื่องของโอกาสคนคนนี้เป็นแค่โอกาสที่เข้ามาเท่านั้นผมถึงพูดว่าสำหรับความสัมพันธ์หากใครคิดว่าเขาจะมีแฟนอยากมีแฟนอยากมีความรักอยากมีคนคุยอยากมีคนที่เข้ามาณเวลานี้เป็นช่วงแห่งการกอบโกยนะครับสำหรับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะครับเด่นมากๆคือชาวราศีพฤษภช่วงนี้เองเนี่ยเป็นช่วงแห่งการกอบโกยความรักกอบโกยคนคุยมีคนคุยแวะเวียนเข้ามา มีคนเข้ามาสานความสัมพันธ์อายุไล่เลี่ยกันคุยกันได้ง่าย แบบนั้นเข้ามาช่วงนี้ แต่หากว่าคุณจะตั้งความหวังว่าเขาคนนี้จะเป็นรักที่มั่นคงและรักที่จริงจังผมตอบเลยว่ายังไม่ประสบความสำเร็จ อาจจะมั่นคงณเวลานี้ แต่อนาคตไม่ดีเลยนะครับ คนคนนี้เขาฝักใฝ่แต่เรื่องของตัวเขาเอง หาแต่ความสุขให้กับตัวเขาเองนะครับ หาความเชื่อมั่นและความมั่นคงให้กับความรักและความสัมพันธ์ในระยะยาวไม่เจอนะครับแบบนั้นแปลว่ารักในครั้งนี้เองสำหรับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะครับยังคงจะต้องรอคอยการพิสูจน์ยังต้องดูใจกันสักระยะหนึ่งก่อนนะครับหรือดูใจกันในช่วงระยะเวลาหนึ่งค่อยวางแผนกับเรื่องของความสัมพันธ์แต่ผมมองว่าสำหรับคนคนนี้มันเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นน่าค้นหานะครับเร่าร้อนนะครับดูน่าพิสูจน์น่าค้นหาอยู่แล้วก็เลยมองว่าความสัมพันธ์ยังไม่เป็นอะไรที่มั่นคงสำหรับชาวธาตุดินครับ